วันนี้วันพุธนะคะ มาถ่ายอีกมุมหนึ่ง เที่ยงกว่าแล้ว ตอนนี้ห่านทุกตัวสามัคคีกันดีมาก เก้าตัวลงมา อยู่ด้วยกันแล้วค่ะ เราเปิดที่กั้นระหว่างสองสวน ระหว่างสวนนะเนาะ แล้วก็ให้เขาลองอยู่ด้วยกันตั้งแต่เมื่อวาน เขาก็ไม่ตีกันเนาะ แย่งลูกกันไหมก็ไม่ได้แย่ง เพราะเด็กๆเขาก็โตกันแล้ว แต่รู้สึกว่าห่านขาวก็จะไปอยู่กับลูกห่านขาว <laughs> แปลก คือพ่อแม่เออพ่อแม่สีขาวเนี่ยเขาก็ไปเลือกอยู่กับลูกเขาสีขาวเนาะ เขารู้ได้ยังไงก็ไม่รู้ แล้วห่านจีนลูกห่านจีน เขาก็ไปอยู่กับพ่อแม่เขาปกติ มันลงมาเล่นน้ำใครอยู่ในน้ำ สาว สาวเกอร์ลี่ หรือหนุ่ม อ๋อ นั่นที่ลงไปคือหนุ่มเพอร์ลี่ ตรงนี้จะที่หัวนี้จะมีขีดสองขีดเพราะเป็นขีดของที่กั้น คือพยายามจะมาอีกฝั่งหนึ่งหัวชน หัวชน บางทีจมูกชน จมูกเป็นแผลเลยนะ แต่ตอนนี้โอเคละ เดี๋ยวสีนั้นก็จะหายไป ต้องพูดค่อยๆ เพราะว่าห่านจีนลูกรักมีท่านเข้ามาใกล้ๆทางนี้แล้วเขาได้ยินเสียงแล้วเขาก็จะคุยด้วยเนาะ ฝนตกก็น้ำก็เยอะหน่อยสะอาดหน่อย แต่ว่าน้ำนี่เราก็จะเปลี่ยนทุกวันพฤหัสนะคะ วันอังคารเราจะเปลี่ยนกล่องสีฟ้า แล้วก็วันพฤหัสจะเปลี่ยนสระใหญ่นี้กะว่าจะทำอีกสระหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งจะทำตื้นหน่อย ไม่ใช่ทำตื้นหน่อยหมายถึงว่าที่ตื้นเยอะหน่อย แล้วก็ที่ลึกน้อยหน่อย เพราะว่าสระอันนี้ที่ลึกเยอะที่ตื้นน้อย แล้วลึกเยอะด้วย ลึกกันเท่าไหร่อ่ะ แปดสิบเซนมั้งเราไปยืนเนี่ย ถึงเอวเลยมั้ง ก็กะว่าจะทำที่ลึกนิดหน่อยคือไม่ต้องเยอะนักสักห้าสิบเซนก็พอที่ลึกหรือสี่สิบเซนที่ตื้นก็ประมาณสัก อ่า นี้ที่ตื้นมันประมาณสักสิบเซนก็ก็แบบนั้นนะคะที่ตื้นเหมือนกันแต่ว่าทำระยะให้เยอะหน่อย คือบางทีเขาก็ไปพักอยู่ที่ตื้น นั่นสองตัวลงมาแล้วก็ห่านกรุ๊ปลูกๆทั้งพ่อแม่เจ็ดตัวก็จะมายื ยืนอยู่ข้างล่างต้นอะไรนะ ต้น ต้นเงาะ ซึ่ง สามสิบปีแล้วมั้ง ยังไม่มีลูกเลย เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งออกมานิดเดียว ผลเดียวด้วย ส่วน นี่นะคะ กลุ่มก็มาอยู่ทางนี้ ลงไปแล้วก็มาทำความสะอาดกัน วันนี้ก็จะไม่เห็นวิวเยอะนัก เพราะต้นไม้ก็เยอะนะคะ ฝนตก ฝนตกแดดออกก็ดีนะ ถ้าเกิดฝนตกเยอะๆมากเกินไป สนามมันก็จะแฉะเกินไปอ่ะ นี่เมื่อเช้านี่ ฝนตกแล้วแดดออกจัดอย่างเงี้ย ฝนตกตอนเช้าแดดออกจัดก็ สนามก็แห้งนะ ห่านขาวลูกห่านขาวก็นอนแล้วนั้น ใครอะ สอง สองสามคือห่านขาว หนึ่งกับสี่คือห่านจีน ลูกห่านจีนนะคะ นอนกันละหนึ่งตัวนะ มองลูกๆ ตอนนี้ก็ตื่นมาก็พยายามดูลูกๆว่าเขาโอเคไหม เพราะว่า เราไม่ได้ให้เขาอยู่ในที่ร่ม เขาอยู่ในที่ เอ่อ กลางแจ้งเนาะ ฝนตกก็แบบ เขาไม่ได้เข้าไปในที่ร่มนะคะ เสียงทางนี้สวดกัน แต่เสียงเบบี้เขายังเบบี้อยู่นะคะ เสียง อย่างเงี้ย นั่นน่ะ นิวตันก็ มอง เขาคงเห็นเราแล้วนั่นแหละ เมื่อกี้ทำเสียงเรียกแวะนิดนึง คุณแม่หายไปไหน เห็นนิวตันก็เห็น เพชร ไม่เห็นนิน ไม่ตายละ ใครอ่ะ ดูก่อน อ๋อ คุณ คุณ ดำน้ำ คุณเพอร์ลี่ ฮานุ่ม ดำดินเสียงดัง เราอยู่ในบ้านเนี่ย ถ้าเกิดได้ยินเสียงจะรีบออกมาก่อนนะ เพราะชอบดู ชอบดูห่านดำน้ำ แต่ว่ ก็มีความสุขนะดูสิ นางสาว เกอร์ลี่นี่มาอยู่ที่มุม ถ่ายไม่เห็นเพราะว่าต้นตำลึง บังตำลึงนะคะนะตอนนี้ดึงออกมาแล้วก็สับเลยไม่ไปเด็ดละ สับสับสับเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ให้ลูกๆทานผสมกับอาหาร industrial ของเขาที่เราซื้อมาเนาะ เขาทานเนาะ เพราะสมัยก่อนนี่มานั่งเด็ดทีละใบเหมือนกับแม่แม่จะทานอย่างนั้นเลย แต่ตอนนี้ไม่เด็ดแล้วค่ะ ดึงมาเป็นแบบกลุ่ม แล้วก็สับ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 เป็นชิ้นเล็กๆ เมื่อวานนี้เป็นวันครั้งแรกที่ให้เขาทานนะ อืม เขาทานนะ เขาทานเพราะบางทีเราดึงมาใบมันหล่นนะ เขาก็จะ มาคอยทาน อืม ห่านสาวจะ ดำบ้างไหม เพราะตอนนี้เขาจะหยุดให้ไข่แล้วนะคะ เพราะผัดขนผัดขนนานมาก หยุดให้ไข่แล้ว เดี๋ยวจะต้องดู วิ่งไป โอ้ วิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว ลูกๆก็ตาม เอาใคร ไปนั่นห่านหนุ่มวิ่ง วิ่ง เอาตาม กล้องหมุนไม่ทัน ปวดหัว เดี๋ยวก็วิ่งกลับมาใหม่ อ้า วิ่งกลับมาใหม่ วิ่งกลับมาเล่นใหม่ ปกติก็เป็นแบบนี้นะคะ วิ่งออกไป แล้วก็จะวิ่งลงมาใหม่ เห็นไหมคะ ตำลึงสวยมาก แปลกนะที่ปลายต้นก็แบบใบเหมือนกับจะตายเนาะ ใบเหลืองๆ แต่ว่า โคนต้นน่ะเนาะ แต่ว่าปลายๆนี่เขียวชอุ่มเลย แต่ยังไม่มีลูก มีแต่ดอกสีขาว ปกติลูกสีแดง ถ้าเกิดมีลูกอะไรพวกนี้นกเขาก็คงทานเนาะ โอ๊ย อะไรอะในน้ำ โอ้ หัวเจ้ามีสองขีดน่าสงสารมากเลย ชนแบบหนักๆเลย ชนที่กั้น พยายามจะกระโดดมาหาอีกกลุ่มหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง อ่า สาวดำมั่ง เอาสาวกับอีกตัวกาดำมั่ง สาว สาวเกอร์ลี่นี่เขาจะมีจุดๆตรงหางๆเขาหน่อยหนึ่งสีดำคือไม่ ไม่ขาวตลอดเหมือนเพอร์ลี่ เพอร์ลี่นี่ขาวสุด แล้วลูกออกมารู้สึกก็ขาวล้วนตัวหนึ่ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็มีสีดำๆนิดหน่อยเหมือนของแม่นะคะ ที่เดียวกันด้วย ประมาณตรงหาง อยากเห็นเจ้าวิ่งออกมาอีกครั้งหนึ่งอะ ดำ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 มาวิ่งคงจะใช้เวลาหน่อย นี่นานละ เอามีปิดกล้องดีกว่า เดี๋ยวหมุนไปดูลูกๆเด็กๆสิ หมุนช้าๆ จะคุยไปด้วยนั่นคืออะไรนะคะ อ่า ตำลึงเนาะ ผู้ตายแล้ว มูดูดิ ตุงลังกา หัวทิ่ม ชอบดูเขาตอนเขาปิดตุงลังกา ปิดตุงลังกาแล้วค้างอย่างเงี้ย ค้างอยู่นั่น ก็เห็นพุงขึ้นมาขาโดเด่อ้าว จะทำอีกนั่นน่ะ เดี๋ยวจะ นั่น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 เอ้ย เกอรี่ เกอรี่ก็ ติดตรงที่กั้น แล้วเรายืนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง แล้วเด็กๆมากันแล้ว เด็กๆก็ลงมาเล่นนะได้ยินเสียง ตำลึงแล้วก็นอนนีแล้วก็อะไร ต้นยอ ยอดเขาก็บางทีก็เด็ดมาทานนะคะ ลูกๆมาละ อยู่นั่นตัวหนึ่ง ชอบนอนใต้ต้นเพราะ มีนกมาทานเกสรดอกไม้เห็นไหมไม่เห็น ที่บ้านนี่นกนกเยอะมากนะคะหลายอย่าง นั่นนอนละใต้ มองมานี่ด้วย เห็นไหมลูก เห็นว่ามีไหม เสียงโน่นเขาอุ้ย เสียงโน่นเขาดำน้ำ มีไหม ดูชัดๆ เด็กๆวิ่งหนีได้ยินเสียง เอาโผล่มา โอ้ยวิ่งออกมาแล้ว <laughs> วิ่งมา เจ้า เข้ากลุ่มเจ้านิวตันกลางปีกไม่ให้เข้า <laughs> วิ่งกลับมา เดี๋ยวใครวิ่งมาอีกนิวตันกัน ตอนนี้เห็นนิวตันมายืนกันละ โอเคแล้วค่ะ นี่ยาวแล้วจะปิดไปที่ห่านขาวแล้วกันเนาะ ห่านตัวน้อยๆนินเพชรในเพชรเขาสวน ปิดที่เพชรแล้วกัน หมุนมาที่หนึ่ง เพชรกับกลุ่มลูกๆเพชรยืนนี่ปิดกล้องหน่อย นะเพชรแล้วก็ เอ่อนิวตัน เพชรหลังให้นะปิดกล้องที่เพชรหน่อย คอยาว ปิดก่อนแล้วเด็กๆโน่นนอนกัน ลูกๆสีขาวอยู่ไหน เอาละค่ะยายก็มาถ่ายยืนถ่ายอย่างเงี้ย ยืนถ่ายกันเป็นนานสองนาน